นี่คือความตั้งใจของคนไทยที่สร้างไว้ด้วยใจรักและศรัทธา นี่คือความร่มเย็นแหล่งเรียนรู้วิชาจะสร้างฝันสร้างมันให้ยิ่งใหญ่
กัตเถตนอยู่ในขงเขตเมืองไทยคาเมตนอยู่ในหมู่บ้าน ตรุวนคหะเนตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ เทหาวัตถุมีเขเต ตนอยู่ตามเมืองซ่านให้หน้าทุกแห่งภูมาตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดิน อันนี้แม่ธรณีเป็นเขา ชราธาราวิสเม ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งสมุทร ยักษ์คันทัพนาคาขออัญเชิญท่านพระเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และพญานาค
พืชพันธุ์ต้นไม้หลากสายพันธุ์ประติมากรรมสร้างฝันให้เด็กน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่คู่คนไทยสร้างไว้สร้างด้วยใจให้กับเธอ จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้เชิญมาชมได้ สวน Nongnoochพัทยา